ลัคนาราศีมีนในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเช่นไร สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมหมอแดงก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับชาวราศีมีนในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นเช่นไงบ้าง เป็นไงบ้างครับสะบักสะบอมพอสมควรนะครับ ในปีที่ผ่านมาชาวราศีมีนด้วยอิทธิพลของดาวหลายหลายดวงที่เดินผิดปกติในช่วงปีที่ผ่านมาทำให้แต่ละราศีได้รับผลกระทบลดหย่อนกันไปนะครับ ชาวราศีมีนก็ราศีหนึ่งที่ได้รับผลกระทบนะครับ หลายท่านรู้สึกว่าสะบักสะบอมตุปัตตุเพพอสมควรเลยครับ ตั้งหลักตั้งลำกันไม่ค่อยได้นะครับ การงานการเงินก็จะมีปัญหาจะมีอุปสรรคติดติดขัดขัดไม่ราบรื่นไม่เรียบเลยนะครับนะฮะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ บุญหล่นทับแล้วครับ ชาวราศีมีนถือว่าดีเลยนะครับ หลายหลายดาวหลายหลายดวงในดวงชะตาทำให้ชาวราศีมีนมีโอกาสดีขึ้น มีช่องทางดีขึ้น มีลู่ทางดีขึ้นได้อย่างแน่นอนเลยนะครับนะฮะในช่วงต้นปีนะครับก็อย่าไปคาดหวังเรื่องการงานหน่อยนะครับบังเอิญดาวพฤหัสดาวเกี่ยวเรื่องการงานมันเป็นนิดเป็นนิดก็คือไม่ได้ดั่งใจนะไม่ได้ดั่งที่เราคาดหวังไม่ได้ตามเป้าหมายเท่านั้นเองนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับผมก็ยังถือว่าดีดูดีอยู่นะครับด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์นะย้ายมาเป็นเกษตราธิบดีในภพลาภะของชาวราศีมีนดีครับเงินดีงานดีงานที่รอคอยไว้เงินที่รอคอยไว้มีโอกาสประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะสิ่งใดที่รอคอยไว้พอจะเห็นเงินเหลือเงินได้เงินเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำได้เลยนะครับชาวราศีมีนนะหลังจากวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมไปแล้วนะครับท่านที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์งานในหน้างานประกันงาน backup งานเบื้องหลังงานต่างประเทศโอ้โหโดดเด่นมากเลยนะครับในช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงที่กอบโกยมีงานเข้ามีออเดอร์เข้ามากเป็นพิเศษเลยนะครับส่วนท่านที่ไม่ได้ทำงานในลักษณะนี้ช่วงนี้จะอึดอัดจะกดดันสักหน่อยนะครับสภาพแวดล้อมสังคมที่เป็นอยู่บางทีก็จะสร้างความกดดันแต่ยังไงผมก็ยังถือว่าได้ผมก็ยังมั่นใจกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพลาภะของชาวราศีมีนไงมันก็ยังพอได้ตังค์พอที่จะเห็นเงินหรือพอที่จะเก็บเงินได้เป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำบ้างนะครับนะฮะส่วนเรื่องการเงินนะครับระมัดระวังหน่อยครับในช่วงปีนี้นะครับนะมีเกณฑ์เสียหายในด้านการเงินระมัดระวังนะครับอย่าไปไว้ใจใครในด้านการเงินมากๆนะครับด้วยความโลภด้วยความโลภจะทำให้เจ้าชะตาลัคนาราศีมีนจะเกิดการเสียหายในด้านการเงินการทองได้ดูดีๆหน่อยครับจะลงทุนลงรอนอะไรไปก็แล้วแต่มั่นใจหน่อยชัวร์หน่อยถ้าไม่จริงไม่ใช่ไม่แน่ไม่ชัวร์อย่าเอาโดยเด็ดขาดมีโอกาสเสียหายสูงนะครับนะฮะส่วนในด้านความรักนะครับชาวราศีมีนผมว่าถ้าที่เป็นโสดอยู่ในช่วงปีนี้ผมใช้คำว่าเอออยู่เป็นโสดต่อไปจะดีกว่านะครับเพราะความรักมันจะทุกข์มากกว่าสุขนะฮะพอมีเข้ามาปุ๊บมันจะเกิดความทุกข์เลยนะมันก็จะทำให้เราไม่มีจิตเกิดใจในด้านการทำงานนะฮะเดี๋ยวมันก็จะทำให้โอกาสในด้านงานมันก็จะลดน้อยถอยลงไปได้นะครับมันจะทุกข์มากกว่าสุขนะผมว่า มุ่งเรื่องงานไปก่อนจะดีกว่าความรักพักไว้ก่อนนะส่วนท่านที่มีคู่อยู่แล้วนะครับในช่วงปีนี้ก็คับประคองหน่อยนะครับชีวิตคู่เนาะอาจจะมีปัญหาอาจจะมีเรื่องอุปสรรคติดติดขัดขัดหรือเกิดการขัดแย้งนะครับก็ลิ้นกับฟันนะครับอาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกระทบกระทั่งกันได้บ้างแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ขนาดนั้นนะฮะยังไงยังไงก็ประคับประคองนะให้มันผ่านพ้นไปได้นะครับโลกช่วยกันร่วมกันฝ่าฟันให้มันผ่านกันไปได้เลยนะครับถือว่าเป็นปีที่ดีปีหนึ่งของชาวราศีมีนเลยนะครับนะก็ผมก็หมอแดงนะครับเป็นแรงใจเป็นกำลังใจให้ชาวราศีมีนหน่อยนะครับทำให้เต็มที่อย่าไปคาดหวังอะไรมากได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นแต่ยังไงก็ถือว่าได้แน่นอนนะบางทีเราตั้งเป้าสูงเราคาดหวังสูงมันไม่ได้ดังที่เราคาดหวังมันก็จะมีความรู้สึกเออ เหนื่อยหน่อยนะครับได้แน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับก็จะมาอัปเดตสิ่งดีๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามผมก็จะนำเสนอสิ่งดีๆอย่างนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ